สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ อยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปงาน Green Technology Expo 2024 นะคะ ซึ่งส่งเสริมแผนความยั่งยืนทุกภาคส่วนนะคะ ด้วยเทคโนโลยีสีเขียวค่ะ เพื่อแก้ปัญหาแก่โลกระยะยาวนะคะ รวมถึงส่งเสริมความยั่งยืนขับเคลื่อนธุรกิจด้วยเทคโนโลยีสีเขียวโดย สมาคมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีไทยจีน และหน่วยงานภาครัฐของไทยและจีนนะคะ ซึ่งงานนี้เขาจัดมาตั้งแต่วันที่ 24 แล้วก็จะมีไปจนถึงวันที่ 26 ตุลาคม ซึ่งก็คือวันนี้นี่เองนะคะ ณ ศูนย์นิทรรศการ และการประชุมไบเทคค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วย้ำนะคะ ใครที่กำลังมองหาเทคโนโลยีรักโลกเพื่อทำธุรกิจอยู่ค่ะ วันนี้นะคะก็มี คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในวงการนี้นะคะ มาร่วมสัมมนาด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในงานจะมีไฮไลท์อะไรบ้างนะคะ คุณพิชัยสนแจ้งค่ะ มาเชิญชวนด้วยตัวเองเลยนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
เทคโนโลยีเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าเป็น hot issue โลกเราเนี่ยมันกำลังจะเสียสมดุลละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังปล่อยให้มันเสียไปอย่างนี้เรื่อยๆสักวันก็คงพัง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องพัฒนาเรื่องของ Green Technology สมาคมเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราเน้นในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ 5 ด้านด้วยกัน ด้านที่1เนี่ยคือด้านอาหาร อันที่2คือความมั่นคงด้านพลังงาน อันที่3คือด้านความมั่นคงด้านสุขภาพพลานามัยของผู้คน อันที่4คือเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับ อันที่ 5 คือด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเรามีความมั่นคง มีความแข็งแรงใน 5 ด้านเนี่ยผมว่าคงจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้า ครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเรียนรู้มานวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศพัฒนาโลกเลยนะครับ บางนวัตกรรมเนี่ยถือว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกเลยด้วยซ้ำนะครับ มันทำให้ ต้นทุนการผลิตลดลงนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ลดปริมาณคาร์บอนและราคาถูก